ทำไมการเก็บ feedback ถึงช่วยลดการฟ้องร้องได้จริง หลายคลินิกและโรงพยาบาลที่เริ่มเก็บ feedback ของผู้ป่วยอย่างเป็นระบบ พบว่านอกจากจะช่วยให้บริการนั้นดีขึ้นแล้ว ยังช่วยลดเคสถูกฟ้องร้องได้จริง ๆ นะคะ จากงานวิจัย Stelfonta et al ซึ่งหมอกลุ่มที่ได้รับคะแนนความพึงพอใจต่ำ มีอัตราโดนฟ้องร้องเพิ่มขึ้นมากกว่า 110%ค่ะ เมื่อเทียบกับกลุ่มที่คะแนนสูงสุดนั่นเอง และจากบทความบน NCBI Bookshelf ซึ่งพบว่า Patient Complaint Profile ถูกใช้เพื่อระบุจุดเสี่ยง เมื่อนำไปปรับปรุงก็ช่วยลดเคสที่ร้องเรียนตามเข้ามาได้จริงค่ะ เพราะว่า feedback ช่วยให้ทีมแพทย์รู้ได้เร็วว่าคนไข้ไม่พอใจตรงจุดไหน ซึ่งช่วยสร้างวัฒนธรรม ฟัง และปรับ ซึ่งคุณค่าของผู้ป่วยจะถูกตอบสนองมากขึ้นค่ะทำให้คนไข้รู้สึกว่าเสียงของเขามีค่า กระชับความสัมพันธ์ และลดโอกาสการร้องเรียนได้ และสิ่งที่ทำให้ Manzo ต่างจาก CRM Solution ทั่วๆไปนะคะ ซึ่งเราพัฒนาสิ่งนี้เพื่อธุรกิจของโรงพยาบาลโดยเฉพาะค่ะ ไม่ว่าจะเป็นเคสประสานงาน หัวข้อร้องเรียน การแยกดูข้อมูลตามแผนกต่างๆ ภายในโรงพยาบาลค่ะ และรับรองได้ว่า Manzo จะเป็นผู้ช่วยที่ยอดเยี่ยม ที่จะยกระดับการให้บริการของโรงพยาบาลได้ค่ะสำหรับข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสแกน QR code ด้านล่างนี้ เพื่อพูดคุยกับผู้เชี่ยวชาญเพิ่มเติมได้นะคะ หรือว่าใครต้องการทำ demo ทาง Manzo ก็มีผู้เชี่ยวชาญที่พร้อมไปพบคุณทุกเมื่อค่ะ และพบกับคอนเทนต์ดีๆ Insight โดนๆได้ใน EP ถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ